สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส มอบให้คณะมิตรประสาน แฮปแอดไวเซอร์ เสนอละครวิทยุ เพื่อสะท้อนให้ท่านผู้ฟังตระหนักถึงปัญหามหันตภัยร้ายแรงจากยาเสพติด เรื่อง อ้อมกอดแห่งรัก ที่บ้านอุ่นใจ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยโพธิญา หลายชีวิตเสียหายเพราะยาเสพติด บ้านอุ่นใจมุ่งดึงผู้ที่ย่อยยับให้กลับสู่สังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันนี้ ทุกคนที่ก้าวพลาด พากันมุ่งหน้าสู่ อ้อมกอดแห่งรักที่บ้านอุ่นใจ
บ้านอุ่นใจคืนชีวิตใหม่เพื่ออนาคตที่สดใส โดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ เลขาธิการปปส
สำนักงานปปสต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ได้กรุณารวมพลังแจ้งเบาะแสยาเสพติดและนำลูกหลานสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อทุกคนได้มีชีวิตใหม่มีอนาคตที่สดใสและเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปในอนาคตครับ
โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนรวมพลังแจ้งเบาะแส หนึ่งสามแปดหก บำบัดรักษา หนึ่งหนึ่งหกห้า
อ้อมกอดแห่งรักที่บ้านอุ่นใจ ตอนที่หนึ่ง ครูคนใหม่ เรื่องราวความเลวร้ายของยาเสพติดเรื่องนี้ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านบัวสำราญ ตำบลเขื่อนขาม อำเภอเกรียงไกรลาศ จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
เธอเป็นใคร ถึงมันอาจเผยอหน้ามาอบรมสั่งสอนฉันนะฮะ ฉันน่ะรุ่นแม่เธอนะ เธอเป็นใครฮะบอกมาสิว่าเธอน่ะเป็นใคร
น้ากำไรก็ทราบดีว่าหนูเป็นใคร มาบ้านบัวสำราญทำไม ดังนั้นหนูไม่ตอบ แต่ตรงที่ว่าหนูอบรมสั่งสอนน้าที่เป็นรุ่นแม่ หนูขอแก้ข้อกล่าวหาค่ะ
แกยังไงแกอะไรฮะแก้ข้อกล่าวหาหรือว่าแก้ผ้ายะพูดมาให้ชัดๆเลยแกอะไรแกยังไงฮะ
ผู้หญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปี ผิวขาวผ่องแบบพวกคนเหมือนไม่เคยเจอแดด หน้าสวยหวาน แต่งตัวธรรมดาไม่บ่งบอกฐานะว่ารวยหรือจน เฟอร์นิเจอร์ก็มีแค่นาฬิกาข้อมือเรือนเล็กๆที่กำลังยืนพูดกับยายกำไล พวกลักลอบค้ายาเสพติดอยู่หน้าบ้านยายกำไลนั่นใครกันครูอรพิน พวกค้ายาแก๊งเดียวกับยายกำไลหรือเปล่า
ผอ.อย่าพูดแบบนี้สิคะ ยายกำไลไม่ได้ค้ายาแบบเปิดเผยนะ แค่ลือกันผอ.ระบุซะชัด ถ้าว่ากล่าวหาเขาโดยไม่มีหลักฐาน ระวังเจอข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ
ให้เจอสักทีเถอะหน้า อยากให้ยายกำไลแจ้งความ เรื่องถึงศาลผมจะได้แฉสนั่นเลยว่ายายเนี่ยลักลอบค้ายาเสพติด ทำลายชีวิตเด็กที่โรงเรียนเรายังไงอ่ะ อ้าว แล้ว ตกลงผมจะรู้ไหมเนี่ย ว่าผู้หญิงที่พูดกับยายกำไลน่ะใครกันน่ะ คนแปลกหน้ามาหมู่บ้านบัวสำราญของเราเราต้องรู้นะครู เพื่อพาอันตรายมาให้เด็กๆเราจะได้คิดป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ
เรามาพร้อมกันแล้วนะคะผอ.ผอ.จะถามอะไรดิฉันคะ ดิฉันไม่ทราบนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นครั้งแรก
แล้วทำไมไม่ทราบเล่าเป็นครูต้องทราบทุกเรื่องสินะ
แล้วทำไมผอ.ถึงไม่ทราบล่ะคะ
ผมเป็นผอ.ไม่ใช่ครูจะครูอรพินนี่
งั้นต่อไปใครเรียกผอ.ว่าอาจารย์
อืม
อาจารย์อย่ายิ้มแป้นพยักหน้าแล้วก็ยืดอกรับนะคะ
อืมอืม
หนูไม่ได้สั่งสอนค่ะนะกำไล หนูแค่บอกว่าการไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกไม่รู้ผิดชอบชั่วดีสิ่งเหล่านี้จะทำลายทั้งตัวน้ากับแจ็คแล้วก็จอยลูกๆของน้า
ฉันไม่รู้อะไรยังไงฮะ พูดให้ชัดๆสิ อย่ากล่าวหามั่วซั่วแบบนี้นะ ฉันจะแจ้งความเอาผิดเธอข้อหาใส่ร้ายป้ายสีแช่งชักหักกระดูกฉันก็ได้นะ
น้ากำไลกล้าไปแจ้งความกล้าไปให้ตำรวจเห็นหน้าเหรอคะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดอย่างนี้หมายความว่าไง ธุระอะไรฉันต้องกลัวตำรวจฮะฉันไม่ได้ทำผิดอะไรสักอย่าง โอ๊ยนั่นเออ เออผู้ชายในเครื่องแบบยศร้อยโทมาเดินเตร่ทำไมนะ เขามาตามหาใคร เป็นพวกเดียวกับเธอหรือเปล่า อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วขยับจะเดินไปหลังบ้านฉันทำไมนะฮะ
หนูมีธุระต้องรีบไปค่ะนะกำไลหนูไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู อยู่ๆก็ผุนผันไปเลยนี่เธอกำลังหนีผู้ชายคนนี้ใช่ไหมเขาตามล่าเธอเหรอ เธอไปก่อเรื่องอะไรไว้ฮะแม่ใบเตยฮะ
เอ๊ะครูอรพิน ผู้ชายในเครื่องแบบยศร้อยโทอายุไม่เกินสามสิบคนนั้นเป็นใคร ทำท่าเหมือนกับกำลังตามหาใครสักคนหนึ่ง
ถามอีกแล้วนะคะผอ.ไม่ทราบค่ะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานโครงการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ของท่านนายพลโทวิโรจน์ และเขาคนนี้ก็เพิ่งมาใหม่ค่ะ
เอ๊ะ แล้วเขาตรงรีบไปหานางกำไลทำไม
เอางี้นะคะดิฉันจะไปถามอาจารย์จะได้เลิกสงสัยนั่นนี่สักทีหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูเฉยๆพอ วันนี้วันหยุดเรามีเวลาเยอะ ไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปถามหรอก
เวลาเยอะอะไรกันคะ ดิฉันต้องตรวจการบ้านนักเรียนนะคะผอ.
ช้าไปแป๊บสองแป๊บจะเป็นไรไปเล่าครูไม่อยากรู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบคนนี้เพิ่งมาประจำโครงการพลังแผ่นดินหรือมาทำอะไรกันแน่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแล้วเขาคนนี้วิ่งไล่ตามตัวทำไม
เดี๋ยวครับนะอย่าเพิ่งไปฮะ
<laughs> อ่า ผู้พันตามหาใครเหรอคะ
ผมแค่หมวดครับ
อ๋อ
ร้อยโท
อือหือ
ตะกี้เห็นนะคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปไหนแล้วครับ
เออแล้วหมวดอยากจะรู้มากขนาดไหนล่ะคะ
หมายความว่าไงนะครับ
ก็เออ
อ๋ออ๋อเข้าใจละ เออนี่ครับ
<laughs> ฮะ
อยากรู้มากเท่านี้ฮะ
ฮะห้าบาท <laughs> ห้าบาทจะไปทำไปอะไรเนี่ย
อ่ะงั้นเอาคืนมา
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้โอ้แค่นี้ก็ได้ แต่หมวดต้องบอกก่อนนะว่ามาตามหาทำไมผู้หญิงคนนั้นก็ทำอะไรผิดเหรอคะ
ผมไม่ใช่ตำรวจ ไม่มีหน้าที่ตามจับคนร้าย เอาละบอกได้แล้วว่าเธอไปทางไหน
เอ๊ะนั่นคุณลพิน เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบเดินเลี้ยวไปหลังบ้านยายกำไลทิศทางเดียวกับที่ผู้หญิงคนนั้นเดินไปแล้วนี่ไปตามตามตามเร็ว
เดี๋ยวค่ะผอ.คะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันแล้วเขาเดินเร็วมากเราอ้อมไปดักที่ถนนหลังบ้านดีกว่าค่ะ
อืมก็ได้ก็ได้ไปเลยไป อ้าว หายไปไหนเนี่ย โถ่เอ้ยพลัดหลงจนได้ นี่ถ้าเราตามหลังเข้าไปนะก็คงไม่พลาดกันแบบนี้หรอก ไม่รู้ผู้นี้เป็นใครเนี่ยมาทำอะไรที่อำเภอเกรียงไกรลาดของเรา
คนบ้า หูตายังกระสับปะรด รู้ได้ไงว่าเรามาที่นี่ หลบทางไหนดี เดินบุกป่าไปออกถนนใหญ่แล้วกลับที่พักก่อนดีกว่า อุ๊ย ตาบ้าโผล่มาได้ไงเนี่ย
ใบเตย
โถ่เอ้ย โผล่จากในป่ามาดักหน้าเฉยเลย วิ่งหนีเอาดื้อๆแล้วกัน
เดี๋ยวใบเตยเดี๋ยวหยุดก่อนใบเตย เธอฉันจะวิ่งตามเธอไปถึงไหนเนี่ยฮะฉันวิ่งตามเธอมาแรมเดือนจนเหนื่อยแล้วนะบอกให้หยุด จับตัวได้แล้วโดนแน่เลย บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้ไงใบเตย
ปล่อยปล่อยเตยปรเมศนี่บอกว่าให้ปล่อยนะไม่ปล่อยใช่ไหม นี่
โอ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเลือดซิบเลย ทำไมกัดเก่งอย่างนี้ฮะ ฉีดวัคซีนหรือยังเนี่ย
คนเป็นโรคพิษสุนัขบ้าไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกไม่รู้ผิดชอบชั่วดี คือยาริต้าเมียคุณไม่ใช่เตยนี่ปล่อยนะปล่อย
พูดเวอร์ไปนอน ริต้าเมียผมที่ไหนอะ แต่ถ้าเป็นเมียจริงได้มันก็ดี จะได้เหมือนอย่างที่ฝันเอาไว้
ปล่อยให้พ้นเลยคนมักมากคนทรยศคนหน้าด้านไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสิ
เดี๋ยวก่อน บอกก่อนว่าคุณมาที่นี่ทำไม
แล้วที่นี่นะที่ไหนคุณไม่รู้หรือไง
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ก็หมู่บ้านบัวสำราญไง ตำบลเขื่อนขามอำเภอเกรียงไกรลาศ
เตยหมายถึงที่นี่เป็นพื้นที่เป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโครงการชุมชนอุ่นใจให้ลูกหลานกลับคืน
ไอ้ตรงนั้นก็รู้ และเมื่อรู้ก็เลยสงสัยว่าคุณมาทำไม ในเมื่อที่นี่มีแต่ยาเสพติด และทางรัฐบาลกำลังเริ่มปฏิบัติการปิดล้อมเอ็กซเรย์เชิงรุกในไม่ช้านี้แล้ว
เตยจะมาทำไมก็ช่าง คุณกลับไปหายาริต้าจอมแรดเงียบนั่นนี่บอกให้ปล่อยนะปล่อยสิปล่อย
เดี๋ยวใบเตย เอา ใบเตย คุณสลัดจนแขนหลุดจากมือผมแล้วแล้วก็วิ่งเตลิดเข้าป่าไปแบบนั้นได้ไงอ่ะอันตรายนะหยุดอย่าวิ่งเข้าไปนะใบเตยใบเตยอย่าเข้าไป
โอ้ย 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 วิ่งบุกป่าไว้เต็มเหยียด ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงส่วนไหนของหมู่บ้าน เมื่อก่อนไม่เคยเข้ามาเที่ยวเล่นเสียด้วย ต้องต้องฟังเสียงรถเอาละ ดังจากทางไหนถนนก็ต้องอยู่ตรงนั้น เสียงรถ ถนนอยู่ตรงนั้น อืมปรเมศนะ ผีเข้าหรือไงถึงสืบหาและดันด้นตามมา ทำไงถึงจะหนีพ้นได้ หวังว่าบุกป่าคงไม่เจอตัวอะไรอยู่นะ
เฮ้ย ไอ้ตี เอ็ง หลับไปยังวะ
ว้าเกือบแล้วว่าไอ้แจ็ค ในป่าถัดจากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ย แมกไม้มันล่มเลื่น อากาศเย็นสบายกำลังเมายาแค่เอนหลังพิงโคนไม้ก็จะหลับแล้วไอ้แจ็คลูกยายแม่ค้ากำไล
ไอ้ทุเรศเอ้ย
<laughs> อ่า
ไอ้ตีลูกตะตือจับกังเฮ้ย อย่าเพิ่งหลับสิเว้ย ถามหน่อยดิ
อ่า
ปีใหม่นี่เอ็งจะไปเที่ยวไหนวะ
โอ้ย ไปได้ไม่เกินป่าริมทางตรงนี้หรอกไว้แจ็คตังมีที่ไหนเล่า
โอ้ย แต่ว่าข้ามีทางไปได้ไกลจากป่านี้แล้วนะโว้ยไอ้ตีเอ็งดูนั่นดิ
หืม
ดูนั่นดูนั่น
ไหนอะไรวะ
ผู้หญิงไงวะ มาคนเดียว ถ้าทางกำลังจะมุ่งไปถนนใหญ่ด้วย ข่าวว่าคนต่างถิ่นแน่ๆเลยว่ะ ไม่เคยเห็นหน้า เผลอๆไอ้ยายนั่นนะมันเป็นคงเป็นพวกกรุงเทพแน่ๆแล้วเว้ย
เฮ้ย งั้นก็มีตังค์เลยแซ่
ก็ใช่สิวะ ข้าถึงว่าเรามีทางไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วไง อาจจะไกลขนาดขึ้นเหนือได้เลยนะเว้ย ลุยแล้วไอ้ตีหมูใส่จานมาเสิร์ฟถึงที่แล้วเว้ยลุยลุยลุย
เออไปวะ
ขณะบุกป่าจะออกถนน ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง ไม่นะ ในป่าจะมีใคร รีบเดินเข้าเถอะจะได้ถึงถนนใหญ่เร็วๆ โอ๊ะ
รีบก้มหน้าก้มตาเดินจริงนะจ๊ะ
จะไปไหนล่ะจ๊ะ
พวกเธอสองคนเป็นใคร มายืนเรียงรายดักหน้าอย่างเงี้ยต้องการอะไร เอ๊ะ เธอคนนี้ ฉันว่าฉันจำเธอได้นะ
อะไรอย่ามั่วอย่ามั่วสิป้าอย่ามั่ว เราไม่เคยรู้จักกันจะมามั่วอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันไม่ได้แก่ขนาดเป็นป้าเธอ
นั่นน่ะน่ะ
ฉันรุ่นลูกแม่เธอ แล้วทั้งเสียงทั้งท่าทางแบบนี้ชัดเลยเมายา แล้วพอรู้ว่าเมาฉันก็จำได้แล้วว่าเธอคือในแจ็คลูกนะกำไล
ฮะ อะ อะไรกันเนี่ย เธอเป็นใครกันแน่อย่าป้าทึนทึกนะ ทำไมรู้จักฉัน รู้จักแม่ฉัน แล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันเมายาอ๋อ ถ้าแน่จริงต้องรู้ด้วยสิว่าฉันน่ะเมายาอะไร
เฮ้ยแจ็ค นี่เองจะปล้นเรื่องจะคุยวะ
เฮ้ย ไอ้ตีอย่างนี้เรียกปล้นไว้ เฮ้ย ไอ้ป้าทึนทึก เห็นไหม ที่ฉันดึงจากกระเป๋ากางเกงเนี่ยอะไรเห็นไหมเห็นไหม
มีด นี่เธอไปเอามีดมาจากไหนแจ็ค อายุแค่นี้เล่นมีดเล่นพระได้ไง เดี๋ยวก็บาดมือแม่ไม่สั่งสอนยังไงว่าไม่ให้เล่นของมีคมน่ะฮะ
นั่นนั่นแน่หุบปากไปเลยป้าทึนทึก สอนยิ่งกับครูซะอีก เห็นมีดแล้วก็ดีมีเงินเท่าไหร่ เอามาให้หมด ฉันจะหาตังค์ไปเที่ยวปีใหม่ จะให้หรือไม่ให้ ไม่ให้ฉันแทงจริงๆนะ
ฮะ
จะแทงนะถามตรีนข้าหรือยังอะฮะ
ใครวะ
ปรเมศ
ยังใช่ไหม เอางั้นถามซะ ตรีนขวาข้านี่ ถามเลยหืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไง
โอ้ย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 
มัน
โอ้ย
โอ้ยมันเตะทีเดียวโดนสองคนโอ้ยมันทำได้
โอ้ย
นี่นี่อย่านะปร
ไงวะ
อะไรวะ
เมศหยุด
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวนี้นะนั่นเด็กนะคุณเตะเด็กได้ยังไงอะฮะ
โอ้ย
มันถือมีดยาวเป็นคืบจะแทงคุณไม่ผมเตะจะให้ผมปูผ้ากราบมันเหรอ ก็ได้ ไม่เตะ งั้นยิงกระบาลมันเลยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้ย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 
ที่คุณดึงจากเอวเนี่ยอะไรมึงรู้จักไหม
เฮ้ยเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
นี่อย่ายิงนะ
หืม
อย่ายิงนะนายแจ็คพาเพื่อนจะไปเดี๋ยวนี้
เอ้ยไอ้
เร็วๆไป
ปัดปัด
ไอ้ตีไอ้ตี
เฮ้ย เฮ้ย ให้มันไปได้ไง มันปล้นคุณนะ มันกะจะฆ่าคุณด้วยนะ คุณจะปล่อยมันเหรอฮะ
คุณไม่ต้องมายุ่ง
เอา
รีบพาเพื่อนไปแจ็คอยากตายเหรอ
ฮึ ฮึ
คนนี้เขาบ้าๆบอๆนะเดี๋ยวเขาก็ยิงเขา
โอ้
อ้าว
ให้หรอก
อ้าว
อ๋อนี่เดี๋ยวแจ็ค
อ่า ฮะ
เธอต้องเลิกเสพยานะ
ฮะ
ถ้าไม่เลิกฉันจะตามไปเอาพวกเธอเข้าสถานพินิจข้อหาปล้นแล้วปีใหม่นะเที่ยวได้แต่ต้องตามกำลังเงินที่มีไม่ใช่ปล้นเขาเอาเงินไปเที่ยวเอาเงินไปมั่วสุมเสพยาในวันเทศกาลเข้าใจไหมแจ็คเข้าใจไหม้
โอ ยป้าทึนทึกเอ้ยสอนจังสอนจัง
ไปสิไปสิไป
อ่ะ
อ่า
ไป
ไปไป
ครับ
เร็วๆ
ละไปละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
คุณรู้จักพวกมันเหรอเตย รู้จักกันแล้วมันจะปล้นคุณได้ยังไงฮะ
อย่ารู้เลย คุณไปได้ละ รีบกลับกรุงเทพไปหาริต้าสุธาวดี เธอรออยู่ชักช้าเดี๋ยวก็ร้องไห้ออดอ้อนน้ำตาไหลพรากเป็นเผาเต่า
ใจคอคุณจะไม่ขอบคุณสักคำเลย ผมช่วยชีวิตคุณไว้นะ
ขอบใจ แต่เตยไม่ปลื้ม คุณฝึกการรบมาอยู่ๆก็มาเตะเด็กอายุสิบห้า ดีที่ไม่ใช้ชุดฝึกไม่ใช่โอ๊บ แค่รองเท้าหนังสำหรับเครื่องแบบปกติ ไม่งั้นน่ะเด็กซี่โครงหักตายไปแล้ว
แต่มันจะฆ่าคุณ เอาเถอะ คุณไม่ให้ยุ่งผมก็ไม่ยุ่ง แต่เรื่องของเราเนี่ย ผมอยากเคลียร์
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ คุณกลับไป และไม่ต้องมาอีก ชีวิตนี้ของเตยจะไม่มีคนที่ชื่อปรเมศอยู่ในความทรงจำอีก
ไหนคุณบอกว่ารักผมไง
การที่เตยบอกว่ารัก คุณคิดว่านั่นคือบัตรผ่านให้คุณทำอะไรย่ำยีเหยียบขยี้หัวใจเตยยังไงก็ได้งั้นเหรอ คุณมีเตยแล้วคุณไปมีริต้าอีกคนได้ไง หรือคุณเป็นพวกบ้ากามไม่รู้จักพอ ต้องมีผู้หญิงร้อยรอบเอวถึงจะสะใจก็เท่งั้นใช่ไหม
เดี๋ยวเตย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
อะไรนะ นี่คุณยังคิดแก้ตัวอีกเหรอ <laughs> ขอโทษ ที่หน้าผากเตยสักคำว่านางหน้าโง่ไว้หรือไง คุณถึงคิดหลอกซ้ำหลอกซาก กลับไปและอย่าตามมาเตยไปละ
เดี๋ยวเตยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เฮ้ย อะไรวะพูดยังไม่ทันรู้เรื่องไปแล้ว เล่นตัวแบบนี้สมกับที่ไอเด็กนั่นมันเรียกเยป้าทึนทึกแล้ว
ได้ยินนะ
เฮ้ยหูดีอีก
กลับถึงห้องพักโรงแรมในจังหวัดได้สักที เรื่องในแจ็คลูกน้ากำไลไว้ค่อยจัดการ ส่วนเรื่องปรเมศ ไม่รู้จะมาทำไม ยังไงเตยก็ไม่มีวันกลับ อาบน้ำนอน พรุ่งนี้มีเรื่องสำคัญต้องทำมากมาย อย่างแรกคือที่โรงเรียน
ครูอรพินเข้าใจหรือเปล่าว่าทำไมใบเตยครูคนใหม่เนี่ยถึงมาลงโรงเรียนประถมมัธยมไกรลาศวิทยา บ้านบัวสำราญตำบลเขื่อนขามอำเภอเกรียงไกรลาศของเราเนี่ย
แล้วทำไมดิฉันต้องเข้าใจด้วยล่ะคะ มันน่าแปลกตรงไหนเหรือคะผอ
เอา แล้วคุณว่าไม่แปลกเหรอ โรงเรียนเราเนะ่ะครูไม่แต่อยากย้ายไปหาแสงสีใกล้เมืองใหญ่ แต่คุณใบเตยกลับมาขอลง แถมเธอจบปริญญาโท แต่ขอสอนชั้นม.ต้น และที่สำคัญน่ะเธอยอมทิ้งเงินเดือนหลายหมื่นเพื่อมากินเงินเดือนครูที่มากมายเหลือเกินเนี่ย
อืมใช่ค่ะ น่าแปลกจริงอย่างผอว่านะคะ แถมดูจากแฟ้มประวัติ อายุก็แค่ไม่เท่าไหร่ และทำไมถึงยอมทิ้งความหรูหรามาอยู่ชนบทห่างไกลความเจริญแบบนี้ และฐานะทางบ้านเธอก็ไม่ธรรมดานะ พ่อเป็นพนักงานระดับบริหารเงินเดือนเหยียบแสน แม่เป็นเจ้าของกิจการ เอ๊ะ ผอคะ ภาพถ่ายในแฟ้มประวัติคุณใบเตย
อ๋อใช่ ผมกำลังจะพูดอยู่พอดีเลย เหมือนผู้หญิงเอเย่นค้ายาคนที่คุยกับยายกำไรเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่แค่เหมือนนะคะคนเดียวกันเลย โอ้ยตายแล้วครูคนใหม่เป็นพวกค้ายาเหรอคะเนี่ย
เบาหน่อยคุณอรพินเบาหน่อย เขากำลังเดินมาที่ระเบียงหน้าห้องทำงานผมแล้ว คงมารายงานตัวน่ะ เราช่วยกันสังเกตเถอะว่าเขาใช่เอเย่นค้ายาจริงไหม
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันใบเตย มารายงานตัวเข้าทำงานเป็นครูประจำชั้นม.ต้น โรงเรียนไกรลาศวิทยาค่ะ ขอเข้าไปได้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะผอ.ท่าทางอ่อนโยนแบบนี้ต้องเป็นพวกนั้น พวกนี้นะคะ มักเอาภาพลักษณ์หรูๆนุ่มนวลกลบเกลื่อนตัวตนแท้ๆ เอาไงดีคะแจ้งตำรวจจับเลยดีไหม
บ้านอุ่นใจคืนชีวิตใหม่เพื่ออนาคตที่สดใสโดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาธิการปปส
สำนักงานปปส.ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ได้กรุณารวมพลังแจ้งเบาะแสยาเสพติดและนำลูกหลานสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อทุกคนได้มีชีวิตใหม่มีอนาคตที่สดใสและเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปในอนาคตครับ
โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนรวมพลังแจ้งเบาะแสหนึ่งสามแปดหกบำบัดรักษาหนึ่งหนึ่งหกห้า
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษสิริ ธีระบุญยฤทธิ์ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนารายเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์พิชาภพภัทรกูลนิยมนพรักษ์ปานพูนทรัพย์พัฒมรกตศิลป์อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ สำนักงานปปส.อำนวยการผลิต ขอเชิญท่านติดตามรับฟังอ้อมกอดแห่งรักที่บ้านอุ่นใจ ตอนต่อไปได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ปัญหาสำหรับวันนี้ถามว่า เป้าหมายของโครงการบ้านอุ่นใจคืออะไร รีบส่งคำตอบของท่านไปที่สำนักงานปปส.เลขที่ห้าถนนดินแดง แขวงสามเสนในพญาไท กรุงเทพมหานคร หนึ่งศู นย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ มีรางวัลให้สำหรับสิบท่านแรกที่ตอบได้ถูกต้อง แจ้งเบาะแสยาเสพติดที่หมายเลขหนึ่งสามแปดหกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข